สวัสดีอาจารย์วิชาหลักกฎหมายทั่วไป กระผมสิบตำรวจโทบัณฑิต เตชะพงศ์ รหัสนักศึกษา 68523502032 วันนี้จะมาอธิบายในส่วนของแบบฝึกหัดย่อยที่ 2 ให้อธิบายความหมายของกฎหมายในประเทศไทย มีกี่ประเภทอะไรบ้าง กฎหมายอะไรที่ท่านคิดว่าสำคัญที่สุด กฎหมายคือกฎเกณฑ์คำสั่ง ตามพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถาน พ.ศ. 2542 หมายถึง กฎที่สถาบันหรือผู้มีอำนาจสูงสุดในรัฐตราขึ้น หรือที่เกิดขึ้นจากจารีตประเพณีอันเป็นที่ยอมรับนับถือ เพื่อใช้เป็นเครื่องมือสำหรับดำเนินการให้บรรลุเป้าหมายอย่างหนึ่งอย่างใดของสังคม และมีสภาพบังคับเป็นเครื่องมือในการทำให้บุคคลในสังคมต้องปฏิบัติตามกฎเกณฑ์ คำสั่ง หรือข้อบังคับนั้น มนุษย์ถือได้ว่าเป็นสัตว์สังคมจำเป็นที่จะต้องพึ่งพาซึ่งกันและกัน แต่เนื่องจากความคิด อุปนิสัย สภาพแวดล้อม เพศ ที่แตกต่างกันไป จึงจำเป็นจะต้องมีกฎหมายเพื่อควบคุมให้สังคมมีความสงบเรียบร้อย กฎหมายบางอย่างก็กำหนดขึ้น เป็นขั้นตอน หรือวิธีปฏิบัติเพื่อให้ได้มาซึ่งความสงบเรียบร้อย หรือเพื่อตอบสนองความต้องการของมนุษย์ นอกจากนี้การบัญญัติกฎหมายเพื่อเป็นบรรทัดฐานให้คนในสังคมปฏิบัติตาม ในแนวทางเดียวกันก็จะสร้างความเป็นระเบียบให้เกิดขึ้นอีกด้วย กฎหมายแบ่งออกเป็นหลายประเภท โดยพิจารณาจากหลักเกณฑ์ต่างๆ เช่น เนื้อหาของกฎหมาย สภาพบังคับ และวัตถุประสงค์ในการบังคับใช้ สามารถจำแนกลักษณะของกฎหมายได้ 4 ประการคือ 1. กฎหมายจะต้องมีลักษณะเป็นกฎเกณฑ์ หมายความว่า กฎหมายต้องเป็นข้อบังคับที่เป็นมาตรฐานที่ใช้วัดและใช้กำหนดความประพฤติของสมาชิกในสังคมว่าถูกหรือผิด ทำได้หรือไม่ได้ 2. กฎหมายต้องกำหนดความประพฤติของบุคคล ความประพฤติในที่นี้ได้แก่ การเคลื่อนไหวหรือไม่เคลื่อนไหวของร่างกายภายใต้การควบคุมของจิตใจ ซึ่งความประพฤติของบุคคล ที่จะอยู่ภายใต้การควบคุมของกฎหมายนั้น ต้องประกอบด้วยเงื่อนไข 2 ประการคือ ต้องมีการเคลื่อนไหวหรือไม่เคลื่อนไหวร่างกาย และต้องกระทำภายใต้การควบคุมของจิตใจ 3. กฎหมายต้องมีสภาพบังคับ ในกรณีที่มีการฝ่าฝืนกฎเกณฑ์ กฎหมายจะมีสภาพบังคับเพื่อให้มนุษย์จำต้องปฏิบัติตามกฎเกณฑ์นั้น โดยสภาพบังคับของกฎหมายมีทั้งสภาพบังคับที่เป็นผลร้าย และสภาพบังคับที่เป็นผลดี 4. กฎหมายต้องมีกระบวนการที่แน่นอน เนื่องจากปัจจุบันการบังคับใช้กฎหมายต้องกระทำโดยรัฐ หรือเจ้าหน้าที่ของรัฐผ่านองค์กรต่างๆ เช่น ตำรวจ อัยการ ศาล ราชทัณฑ์ เป็นต้น การบังคับใช้กฎหมายจึงต้องมีกระบวนการที่แน่นอน ประเภทของกฎหมาย 1. กฎหมายมหาชน เป็นกฎหมายที่กำหนดความสัมพันธ์ระหว่างรัฐกับรัฐ หรือรัฐกับประชาชน รวมถึงความสัมพันธ์ระหว่างหน่วยงานของรัฐ ตัวอย่างเช่น กฎหมายอาญา กฎหมายปกครอง กฎหมายรัฐธรรมนูญ 2. กฎหมายมหาชน เป็นกฎหมายที่กำหนดความสัมพันธ์ระหว่างเอกชนด้วยกันเอง เช่น กฎหมายแพ่งและพาณิชย์ ประเภทของกฎหมายตามสภาพบังคับ กฎหมายที่มีสภาพบังคับทางอาญา มีบทลงโทษทางอาญา เช่น การจำคุก การปรับ กฎหมายที่มีสภาพบังคับทางแพ่ง มีบทลงโทษทางแพ่ง เช่น การชดใช้ค่าเสียหาย ประเภทของกฎหมายตามวัตถุประสงค์ในการบังคับใช้ ได้แก่กฎหมายภายใน เป็นกฎหมายที่ใช้บังคับภายในประเทศ กฎหมายระหว่างประเทศ เป็นกฎหมายที่ใช้บังคับระหว่างประเทศ ประเภทของกฎหมายในระบบกฎหมายไทย ได้แก่รัฐธรรมนูญ เป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศ พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญ เป็นกฎหมายที่ตราขึ้นเพื่อขยายความรัฐธรรมนูญ พระราชบัญญัติ เป็นกฎหมายที่ตราขึ้นโดยพระมหากษัตริย์ตามคำแนะนำและยินยอมของรัฐสภา พระราชกำหนด เป็นกฎหมายที่ตราขึ้นโดยพระมหากษัตริย์ในสถานการณ์ฉุกเฉิน พระราชกฤษฎีกา เป็นกฎหมายที่ตราขึ้นเพื่อขยายรายละเอียดตามที่กฎหมายอื่นให้อำนาจไว้ กฎกระทรวง เป็นกฎหมายที่รัฐมนตรีตราขึ้นเพื่อดำเนินการตามกฎหมายอื่น ข้อบัญญัติท้องถิ่น กฎหมายที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นตราขึ้นใช้บังคับภายในเขตพื้นที่ของตน กฎหมายที่มีความสำคัญที่สุดในประเทศไทยคือ รัฐธรรมนูญ รัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศ และเป็นรากฐานในการปกครองประเทศ กำหนดความสัมพันธ์ระหว่างรัฐกับประชาชน รวมถึงสิทธิและเสรีภาพของประชาชน รัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายสูงสุด กฎหมายอื่นจะขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญไม่ได้ สำหรับกับผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ